ให้แสบจิ๊ดๆในทุกอย่าง
ขึ้นมาเห็นหน้าเลยตรงนี้แล้วอยากจะอ้วก เชอ นี่ฉันเล่นเสร็จแล้วไม่มีใครมาถอดชุดอะไรให้ฉันหรือไงฮะ ฉันเป็นใครฮะศิลปินเบิร์ด สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่ออาชาครับ มาถ่ายแล้วตอนนี้เล่นเสร็จเหงื่อโซมไปหมดเลยเนี่ยดูสิ เด็กๆยังไม่มาถอดเสื้อฉันอีกนี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใครศิลปินเบอร์หนึ่ง ไหนใครตอบว่าไม่รู้ฮะไหน ใครตอบไม่รู้
นี่คุณ เลิกถ่ายได้แล้วเก็บภาพพอแล้วไม่ใช่หรอ
สวัสดีเจ้า จุ๊บแจงแตงร่มใบเจ้า เขามาม่วนๆกันนะเจ้า เป็นแตงร้านพันดี ที่อื่นไม่มีเนื้อขาวๆใบใหญ่ หมดไม่ให้ไต่ให้ตอม
นี่มะปางเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวพวกที่ชอบทำตัวป่วนเนี่ยมันจะทำงานยุ่งเข้าอีก
โอเคเจ๊ไป
คุณทูลคะยังไงฝากลุงด้วยนะคะ
ได้ครับ
พี่แทนนะลุงนะ
สู้ๆนะ
กลัวเหรอครับ
ก็ นิดหน่อยค่ะ ฉันไม่เคยร้องเพลงที่ที่มีคนเยอะขนาดนี้เลยอะ แล้วอีกอย่าง วันนี้ก็ถ่ายทอดสดด้วยไม่รู้ว่าจะมีอะไรผิดพลาดบนเวทีหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น คุณมานี่สิครับ
อยากเป็นเจ้าของต้องมาถูกใจอยากจองไม่ว่าเอาใจมาจองแล้วกัน
คุณจำวันที่เราเจอกันวันแรกได้ไหม
นักร้องลงตุ่ม
ที่ผมร้องเพลงวันนั้นได้ เพราะว่าผมไม่คิดอะไรเลยไม่มองอะไรทั้งนั้น ผมคิดถึงแต่เพลงกับ
คะ
ผมคิดถึงแต่เพลงกับคุณ ผมคิดแค่ว่า ผมร้องเพลงให้คุณฟัง และผมก็เห็นแค่คุณ มาเต้นเป็นกำลังใจต่อหน้าผม
แล้วมันทำให้คุณหายกลัวเลยเหรอ
มันทำให้ผมหายกลัว คุณเอาวิธีนี้ไปใช้บ้างก็ได้นะ
ก็คือ ให้ฉันนึกถึงแต่เพลง แล้วก็หน้าคุณ
หน้าหล่อๆของผมด้วย โอ้อย่าเพิ่งถอดใจผมพูดเล่น คุณแค่คิดว่าคุณจะร้องเพลงนี้ให้ใครเท่านั้น แล้วความกลัวของคุณเนี่ยมันจะหายเป็นปลิดทิ้ง
ขอบคุณนะคะ
เอาใจมาจองแล้วกัน
คุณรุ้งคะพร้อมแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คิดถึงจังเลยไม่เจอนานเลยนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สู้
ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณนะคะโอ้ยมากันตลอดเลยอ่ะขอบคุณนะคะน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับบทเพลงต่อไปนะคะเราลองมาฟังฝรั่งร้องเพลงไทยกันดูบ้างดีกว่า ดูว่าจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยน จุ๊บจ้างล้อเล่นค่ะนักร้องคนนี้เนี่ยร้องไม่เพี้ยนหรอกนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยจะเพี้ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เชิญชมกันเลยค่ะ
ต้องไม่คิดอะไรทั้งนั้น คิดแต่เรื่องเพลงที่จะร้องเท่านั้น
เอาละพร้อมแล้วไปได้
ไปแล้วนะ
สู้ๆนะ กูชอน
ไปแล้ว
ขอให้โชคดีนะ ร้องให้เพราะนะ เพลงที่แกขโมยฉันไป หนังสารเลว
แจง
คะ คุณอิทธิ
รีบลงไปเลยนะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป
พี่หลง
อะไรวะ
เอาตัวลุงกลับขึ้นมาเลยดีไหมแล้วก็ยกเลิกการแสดงไปเลย
อย่าเพิ่งครับคุณอิทธิ
Yes, amazing.
ลุงมันทำได้ค่ะลุงทำได้จริงๆด้วย
อยู่อเมริกามานานยังคิดฮอดบ้านทุกวัน บ่ได้เว้าอีสานนานๆเกิดอาการกอกลิ้นเจ็บเส้นสำเนียงอักเสบ Something ลิงติง อยากกินแจ่วปลาร้า
อาหารครบแล้วใช่ไหมคะค่ะมีอะไรเรียกได้เลยนะคะ
มา LA คอย say yes no okay พิซซ่าบอกคุณทองคือกินแจ่วบองปลาร้าบ้าน
โอ๊ยขอโทษนะขอโทษนะ
เอาเฮ้ย เมียนเกะกะตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
ไป ไล่มันไปเลย ไป
ชิว
โอ้ยขอฉันเถอะนะให้ฉันดูลูกฉันหน่อยเถอะนะฉันไหว้แล้วนะเจ๊
ตายยังเพ้อไม่เลิกเลยแน่นังแก เอาไงเจ๊แต๋วเปลี่ยนช่องเลยไหมฮะ
อย่านะนี่เอางี้ ฉันมีตังค์20 บาทฉันซื้อข้าวต้มกินก็ได้นะเอามาถ้วยหนึ่งนะเจ๊นะนะสวยนะ ขอฉันดูลูกฉันหน่อยนะ
แหม มีตังค์กับเขาด้วยเว้ย อะ มีตังค์ซื้อข้าก็ขายขายมันไป
โอเคยอมไหมเนี่ย เราไป
ขอบใจจ้ะเจ๊
อย่านั่งเกะกะลูกค้าล่ะ
แล้วนานแล้วบ่มีไผฝากเจ้ามาแอลละแอลละเอ คิดฮอดกันอยู่บ่เด
ลูกแม่สวยจังเลย
คิดฮอดแท้เด
เก่งมากลูก
I miss you very much ฝากรักมาในบัดนาวข้อความเล็กๆน้อยๆก็ส่งมาจากกันหน่อยจากกันนิดจากกันที
สวยมากลูก
Facebook นั้นบ่ควรให้ขาดถ้าบ่โทรศัพท์ก็แชทมาบางแนตีคิดฮอดคิดฮอดกันบางบ่นี่ว่าอยู่เงียบหายมิดซีรีบ่มีแจวบ่มีแจวแล้วทางนี้บ่มีแจวแล้ว LA เหงาเด้นี่ Listen listen to me ให้ดีๆ ถ้าให้รอนานกว่านี้สิเอาฝรั่งมาตำแจว
นี่คือเพลงที่แม่ร้องกล่อมรุ้งไงคะ
ลูกจำเพลงของแม่ได้ด้วย